วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสะปทุม ทรงติดตามการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดตาก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานเข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ด้วย โอกาสนี้ทรงกดกระดิ่งเพื่อเปิดป้ายศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ธนาคารออมสินอุปถัมภ์บ้านเทอคี ตั้งอยู่ที่บ้านเทอคีหมู่แปด ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านที่มีมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี อยู่ในพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อน การเดินทางไม่สะดวกยังไม่มีสถานศึกษา เมื่อแรกสร้างศูนย์การเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องใช้ใต้ถุนบ้านของผู้ปกครองเป็นห้องเรียนชั่วคราว เป็นโรงอาหารและที่พักนักเรียนบ้านไกล ปัจจุบันธนาคารออมสินสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างอาคารเรียน โรงอาหารและห้องสุขา ทำให้มีความพร้อมจัดการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่มากขึ้น ด้านการศึกษาเน้นส่งเสริมให้นักเรียนซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ฝึกอ่านเขียนและฝึกสะกดคำ จัดกิจกรรมรักการอ่านใช้ห้องสมุดซึ่งมีหนังสือมากกว่า หนึ่งพัน เล่ม ให้นักเรียนได้ยืมกลับไปอ่านที่บ้าน ในการนี้มีพระราชดำริให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆ จะได้พูดภาษาไทยได้คล่องขึ้น เรียนหนังสือได้เข้าใจมากขึ้น กิจกรรมฝึกอาชีพมีปราชญ์ชาวบ้านสอนจักสานไม้ไผ่ส่วนกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของสหกรณ์ รู้จักการออมจดบันทึก คิดคำนวณได้ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีสำนักงานเกษตรจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมสนองพระราชดำริ ทั้งการจัดหาแหล่งน้ำ ปรับโครงสร้างดิน ปรับพื้นที่ลาดชันให้เพาะปลูกได้ ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ และยึดหน้าดิน นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ช่วยทำโรงเรือนปลูกผัก สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก อบรมให้ความรู้เรื่องการปลูกผักเมืองหนาว อาทิเบบี้ฮ่องเต้และไม้ผล อาทิอะโวคาโด ผลผลิตโดยเฉพาะพืชผักเมืองหนาวเจริญงอกงามดี นำไปประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันได้แล้ว ภายในโรงครัวจัดวางสิ่งของตามหมวดหมู่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ผลผลิตที่มีมาก ส่วนหนึ่งจะแปรรูปเก็บไว้บริโภค เช่นไข่เค็ม ผักกาดดอง นักเรียนทุกคนจะได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ เด็กที่มีน้ำหนักปกติจะได้ดื่มนมวันละหนึ่งแก้ว ส่วนเด็กน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ได้ดื่มนมวันละสองแก้ว จากความร่วมมือกันของหน่วยงานต่างๆ ทำให้ศูนย์การเรียนแห่งนี้ดำเนินงานไปได้ด้วยดี ในอนาคตจะขยายการพัฒนาจากสถานศึกษาสู่ชุมชน ทำให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้ สร้างความร่วมมือและเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างกันตลอดไป
แล้วพวกเด็กที่น้ำหนักต่ำกว่า
ในช่วงเช้าสำหรับเด็กที่ไม่ที่ปก
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาที ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตีนดอย ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ศูนย์การเรียนแห่งนี้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในระดับชั้นประถมวัย ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสอง คน เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอทั้งหมด มีครูตำรวจตระเวนชายแดน ห้า นาย ครูอัตราจ้าง สาม คน อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ซึ่งสนองพระราชดำริเพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ และพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์บริการทางความรู้แก่นักเรียนผู้ปกครองและชุมชน ด้านการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษและวิทยาศาสตร์ มีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนการประเมินความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียน พบปัญหาการอ่านและการเขียน แก้ไขโดยเน้นการอ่านในชั่วโมงเรียน คัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาเข้าโครงการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนในพระราชานุเคราะห์สามารถไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทุกคน นอกจากนี้ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเข้ามาช่วยซ่อมแซมดูแลอาคาร สถานที่และพัฒนาโรงเรียนเป็นประจำ ทั้งยังได้รับการอนุเคราะห์จากสมาคมแม่บ้านตำรวจ สนับสนุนแบตเตอรี่สำหรับการใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ การฝึกอาชีพนักเรียนมีการสอนแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ จากผลผลิตทางการเกษตรที่ปลูกเอง เช่นกล้วยนำมาแปรรูปเป็นกล้วยตาก ส่งขายในสหกรณ์โรงเรียน ชุมชน และรับออเดอร์จากนอกพื้นที่ทำส่ง สร้างอาชีพและรายได้ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และมัลเบอรี่ที่มีประโยชน์สูง นำไปแปรรูปเป็นน้ำมัลเบอรี่ ชาใบหม่อน พื้นที่ทำการเกษตรมีเพียงพอ สามารถปลูกพืชผักและไม้ผล เช่นผักคะน้า ผักกาดหัว ผักบุ้ง มะละกอ ขนุน กล้วยน้ำว้า สำหรับประกอบอาหารเหลือจำหน่าย และแจกจ่ายในชุมชน มีการทำโรงเพาะกล้าผัก กำหนดระยะเวลาในการให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ช่วงฤดูฝน เน้นปลูกพืชฤดูขออภัยค่ะ เน้นปลูกพืชตระกูลเถา ทำน้ำหมักจากหน่อกล้วย และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง รวมถึงการปศุสัตว์และประมง ที่ผ่านมาบูรณาการร่วมกันระหว่างศูนย์การเรียนและชุมชน ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตรแก่ผู้ที่สนใจ นอกจากนี้ยังฝึกให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการเล่นดนตรี อาทิการสีไวโอลีน ซึ่งครูและนักเรียนร่วมกันฝึกซ้อม โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องดนตรีจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสาม